เอาวิธีการถอนนะ อันนี้ต้องเข้ามาดูว่าเราเหรียญถึงอันนี้หรือเปล่า เนี่ย 0.0001 อย่างเงี้ย ให้เรากดมาที่นี่ก่อน Binance แล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ว่ามีอยู่เท่านี้นะ แล้วเราก็กด withdraw พอทีนี้ปุ๊บ มันก็จะบอกว่า เดี๋ยวจะถอนอันนี้ ถอนเหรียญนี้ใช่ไหม แล้วก็เอารหัส เอากระเป๋าของเนี่ย Litecoin อ่ะ มา แล้วเราก็เอามาใส่ตรงนี้ ซึ่งพิมพ์ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ส่งไปให้เขาปุ๊บ แล้วเขาก็จะบอกว่าขั้นต่ำเนี่ย ถอนได้เท่านี้นะ พอเรามีพอดีใช่ไหม เราก็กดไปเลย กดจำนวนที่เราจะถอน อันนี้ขั้นต่ำนะ แล้วนี้เขาก็จะบอกว่า ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเนี่ย แล้วทีนี้เขาก็ทำการเนี่ย 10 วินาที แล้วทีนี้ก็เข้ากระเป๋าเราเรียบร้อยเลย แค่นี้